ลินิกทูธลักค์ของหมอสาขากรุงเทพไปยังไงเดี๋ยววันนี้ไปด้วยกันเลยค่ะ สาขากรุงเทพเลือกที่เดินทางง่ายด้วย MRT ค่ะ นัดมาจากหมอชิดนะคะ ก็คือจะให้ไปทางที่เขียนว่าบางซื่อเตาปูนบางอ้อแล้วเราก็จะไปเปลี่ยนสายรถเป็นสายสีม่วงที่สถานีเตาปูนค่ะ จะไปทางบางซ่อนคลองบางไผ่นะคะ สถานีที่เราจะลงนั่นก็คือสถานีแยกติวานนท์นั่นเองค่ะ
มีคน
ทายถูกด้วยนะ เก่งมากๆเลยถึงสถานีแยกติวานนท์ให้มองหาทางออกที่
พอ
3 นะคะ เดินตามป้ายไปเลย เจอซอยกรุงเทพนนท์ซอย 7 ทางออก 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็ติดออกได้เลยค่ะ พอติดออกแล้วให้เราเดินไปทางขวามือ ขวามือเสร็จปุ๊บจะเห็นป้ายเซ็นทรัลแอร์อันใหญ่แต่ยังไม่ใช่นะคะ จะเป็นตึกนี้เลยนะคะ ซูมเข้าไปมองเห็นกันไหมน้องแมว ทางออก 3 เลี้ยวขวาก็จะเจอเลยนะคะทูธลักษ์ Dental Clinic ตอนเปิดคลินิกสาขานี้คือตั้งใจมากๆเลยนะคะ ว่าจะต้องเดินทางได้ง่าย สะดวกด้วยรถไฟฟ้าหรือ MRT ที่จอดรถก็สามารถจอดได้ในซอยกรุงเทพนนท์7ได้เลยถ้าใครไม่อยากจอดแอบในซอยนั้นก็ได้เช่าที่จอดไว้
หรือ
แต่ว่าใช้เวลาเดินเท้าประมาณ 1 นาทีนะ เดี๋ยวพามาดูข้างในกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็คือยัง renovate อยู่นะ แต่ว่าน่าจะได้สักประมาณ 60% แล้วค่ะ plan เปิดช่วงต้นเดือนกันยายนนะคะ ตอนนี้ตื่นเต้นมาก มีใครอยากได้โปรอะไรไหมพิมพ์มาบอกไว้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ พร้อมกับบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่า renovate เสร็จแล้วจะเอามาให้ดูใหม่ค่ะ บ๊ายบายนะ